ครับ
แม่พูดได้
แม่พูดได้เลยครับ
พูดได้หมด หรือเหลือไว้มั่ง <laughs> จับไมค์แล้วต้องใจกล้านะ
ครับ
แม่พูดได้ไหม แม่พูดได้ไหม
พูดได้เลยครับ
เคยไปประท้วงไหม
ก็เคยครับ
อะไรเป็นแรงจูงใจให้ไปประท้วง
เพื่อนชวนไปเอาตังค์ แค่นั้นเลยครับ
สีอะไรอ่ะ
ไปหมดทุกสีครับ ตอนนั้นไม่มีเงินจริง
ผลของการไปประท้วงตรงนั้นน่ะมันส่งผลมาให้ไม่มีกินมีใช้
ๆครับ
จนถึงวันนี้
ครับ
แม่เด็ดไหม
ครับ
ด้วยความไม่มีของเรานะเขาให้เราก็ไป
ครับ ครับ
เขาให้เราก็ไป ต้องไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ครับ
ตัดผมให้หมดเลย
ครับ
ตัดผมตรงแม่เลยอ่ะ
ครับ
นี่ก็เอาผมไปลอยน้ำ ใต้สะพานพุทธเนี่ย
ครับ
ให้เขาตัดแล้วก็เอาผมไปลอยน้ำหากข้าพเจ้าเคยมีกรรมกับ แผ่นดินนี้แผ่นดินไทยนี้
ครับ
ด้วยความแตกแยกใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในชีวิตข้าพเจ้า ขอให้แม่พระธรณีเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ครับ
แล้วก็ปล่อย ผมไป
ครับ
แล้วก็ไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไปบอกข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้เค
ครับ
ยมีกรรมกับแผ่นดินด้วยการประท้วง
ครับ ครับ
ขอให้เจ้าพ่อหลักเมืองเป็นพยานว่า ข้าพเจ้ามาขออโหสิกรรม
ครับ
ชีวิตมันจะดีขึ้นอันนี้มันยืนไม่ได้เลยนะมันล้มตลอด
ครับ ใช่ครับ
เหนื่อยไหมอ่ะ
เหนื่อยมาก
แม่ก็อยากรู้ลึกนะอย่าร้องเลยลูก <laughs> มันเหนื่อยเพราะว่าเรา แม่พูดได้ไหม
ได้ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าไอ้เงินที่เราได้มา มันทำให้เกิดความแตกแยกในแผ่นดิน
ครับ
เขาเอาคนเราเอาพวกเราไปทั้งศาลาเลย เราก็เห็นดีตามเขา พวกเราทั้งศาลา จะไม่มีกินแบบน้องนี้แหละ ถามว่า แม่พูดเอาอะไรอ่ะ เปล่าไม่อยากให้น้องเขาหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ มัน นี่คิดดีนะนี่คิดไม่ดีไอ้ความไม่ดีมันมากกว่าแต่ก็หักห้ามใจที่จะไม่ทำไม่ดี นี่นะ เราเป็นเขาเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราไม่รู้สาเหตุ จะมาถามอะไร มาถามเรื่องว่าทำไมเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ส่วนหนึ่งด้วยครับ
ฮะ
ส่วนหนึ่งด้วยผมก็อยากจะรู้ว่า ทำไมมันเหนื่อยมาตลอดเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ยังวัยรุ่นอยู่ครับ
พี่ให้ขอตังค์ 2,000 เอาตังค์แม่นะ แม่ลงทุน บุญใดกุศลใดที่แม่ชีสร้างบุญในพระพุทธศาสนาขอบุญนี้กุศลนี้ จงส่งผลให้ทรัพย์นี้มากขึ้นเป็นทวีคูณอย่าได้มีความอดอยากยากจน จะไปแห่งหนตำบลใดขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ธรรมที่ได้ให้วันนี้ขอเป็นธรรมทาน ธรรมที่ ทุกที่เกิดขึ้นในวันนี้ ขอยกเป็นธรรมทานถวายเป็นพุทธบูชาขอให้ท่านอยู่ในฐานะ ของมนุษย์ผู้มีความประเสริฐด้วยเถิด อ่ะนี่แม่ลงทุนกับหนูด้วย 2,000 บาทกินได้ใช้ได้ ไม่ต้องเอาไปเก็บนะ คนอื่นห้ามขอนะ <laughs> หมดแล้ว มีแค่นี้ เมื่อกี้ถวายพระไปแล้ว <laughs> ดีถวายโยมโล่งไหม
โล่งครับ
อันเนี้ยถ้าไม่มีการแก้ไขไม่ไปที่ให้ไปตัดผมเนี่ย มันเหมือนเราต้องคดีอ่ะ
ครับ
เข้าคุกและโกนผม อันเนี้ยทุกข์มามากแล้ว ให้ไปทำเป็นทานกับคนรุ่นหลัง คนที่จะไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวทำให้เกิดความแตกแยกเขาจะได้รู้ว่าความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ใช่ ไม่ให้แล้วค่ะให้แค่นั้น เลือกแต่โยมอย่าพึ่งโยมอย่าพึ่งให้อะไรตอนนี้ โยมเข้าไปนั่งข้างในก่อนโยมอย่าพึ่งให้ คือ เรื่องมันใหญ่นะลุกขึ้นมาปุ๊บ100 คน200 คน รถติด <laughs> จราจรใช้งานไม่ได้ทุกอย่างที่มันเป็นความติดขัด มันมาติดขัดที่ชีวิต จะมีคนดีมาอยู่กับเรานะเลวหมดจะได้เมียกี่คนนะมีชู้หมด นี่คือผลกรรมที่ประท้วง สู้สู้สู้เนี่ย แม่ไม่ได้หัวเราะชีวิตหนูนะแต่แม่ว่ามัน คือไปก็ได้ตังค์อะนะ100 200ก็ได้กินกับเขาอะแต่ว่ามันไม่รู้เลยว่าชีวิตต้องเป็นแบบนี้ คิดไหมว่าแม่จะเรียกหนู ไม่คิดเก่งไหม อนุโมทนาเอาไม้คืนมาไป ไปได้ ไปตัดผมก่อน ไม่แน่อย่าจับไม้นะ ไม่หรอกน้องก็ทุกข์กันนะมีความทุกข์ แล้วความทุกข์อันนี้มันก็อาจจะแบบว่า ปล้นได้ฆ่าได้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีแสงอะมันไม่ แม่อาจจะพูดแรงนะปล้นได้ฆ่าได้ถ้าเป็นหนูอะ ถ้าเป็นหนู หนูไม่มีแล้วไม่มีกินแล้วไม่มีใช้แล้ว สิ่งแรกที่หนูจะทำคือขโมยใช่ไหม เพื่อมากินก่อนความหิวมันเป็นทุกข์อย่างยิ่งพระเจ้าว่าความหิวเป็นทุกข์อย่างยิ่ง พอ มาตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ แล้วมันทำให้รูปลักษณ์ อ้วนขึ้นมาจากตอนเดินขบวนกี่กิโล รอสู้ แต่ว่าพอถึงเวลามันขึ้นมา คนอ้วนไม่ได้มีกรรมทุกคนนะคะ แต่น้องอ่ะรูปลักษณ์มันเป็นที่น่ากลัวถ้าไปเจอกันตอนไหนตอนมืดตอนค่ำอ่ะทุกคนปฏิเสธหมด อันนี้มันเป็นผลของการ เดินขบวน เดินขบวน ถามว่าน้องเกิดจากอะไรน้อง ก็มีทุกข์แบบชาวบ้านนี่แหละ มีทุกข์จากแบบชาวบ้านนี่แหละ รับจ้างแบบชาวบ้านนี่แหละไม่ได้ทุกข์อะไรเยอะหรอก แต่เขาชวนไปก็ไป มีกรรมร่วมกัน ใครอีก